ผมมาเล่นกับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นแล้ววันนี้แค่เราอยากถามหน่อยคน วันนี้ทุกคนทำไมถึงว่าเราไม่ไม่ได้ลงคลิป มันขี้เกียจ โอ้ใช่ เพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่เคยลงคลิปเลยวันนี้แบบค่อยแบบไม่ค่อยรู้สึกแบบ แบบไม่คิดไม่ออกอ่ะ ก็ถ่ายในๆก็ถ่ายก็ไม่รู้ แล้วก็ ไม่รู้วิธีหาให้ผมก็ต้องอยู่แบบเล่นกับคนเดียวเท่านั้นอ่ะ ก็คือผมจะไม่อยู่แล้วก็เราสามารถดูคลิปได้นะช่องปอได้นะเพราะใครถ้าใครอยากดูแบบ เพราะเราจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะเราจะให้ปอดูคลิปได้เว้ย เอาช่องผมมาอยู่ไหนวะ ช่องผมมันเนี่ย เนี่ยช่องผมมันจะอ่อนดูเนี่ยล้นๆถ้าเราทำไมถึงต้องกดติดตามออกอ่ะ ทำไมผมไม่กดติดตามให้ผมว่าผมต้องเสียใจอ่ะ เดี๋ยวว่าช่องเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยไอ้แหบ ไอ้แอบไอ้แหบแปลกอะไม่ใช่ไม่ใช่การทีวี ไอ้ปอนี่ไง เนี่ยดูช่องได้ เอา ผมเลือกผิดผมเลือกเพื่อนสนิทเออเพื่อนสนิท ลงก็สามารถกดได้เนาะก็เล่นได้คือมันเป็นคือเราจะสามารถมี record อยู่ อาชาตายขี้แตกส่วนปอ <laughs> เอ้าไม่ใช่ละกูชื่อกูชื่อกูแทนเอา อ้าว มันกดติ๊บไม่ใช่อาชาแล้วกูเอง ไม่ผ่อนเถอะใช่ไหมนี่คือจะปกติมันจะชอบวีเว้ยมันชอบแชร์แทน มันก็เป็นไรก็ไม่รู้ เขามีกตาของแท้เว้ยเขาไม่ของปลอมหรอกกูเห็นก็ตามตาอยู่ เมื่อกี้เขาเปิดกล้องมาดูเลยเฉย ถ้าไม่ใช่ผมก็ถามว่าผมหมายถึงว่า ทำไมไม่เชื่อผมไม่ดูดิผมมี record ของส่วนตัวเราใส่รหัสได้ใช้เบอร์ได้ไม่บอกไม่บอกเบอร์หรอก เปลืองเน็ตค่าฉันทีโอ้โห ทำไมถ้าใครทุกคนใครชอบดูคลิปผมก็ได้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกไม่ดีขึ้นแล้วอะ ใครหัวความถ้าใครขอพรผมก็ได้แล้วเขาขอพรว่าอะไรผมเขาจะ ผมจะบอกดูนี่ว่าจะจะรู้ว่าผมจะคือเขาจะขอพรอะไร เนี่ยนี่ขอปอจะรู้ขอตัวปอจะจูจริงอยู่นี่เว้ยอยู่นี่อยู่นี่ แต่เขารหัสโดนแบนไอ้สองไอ้ไอ้เนี่ย หนึ่งสองสามไอ้สามคูณมันก็โดนแล้วเพราะว่ามันโดนหักรถโดนแบน ฮะเดี๋ยวผมจะไม่ได้ผมยังไม่เพื่อนผมยังไม่มา เนี่ยเดี๋ยวผมโทรให้ดู ผมกดแล้วก็โทรเน็ตปุ๊บแล้วก็ใช่ไหม คือพี่แปลว่าเพื่อนผมมาอยู่ โอเค ทุกคนถามว่าทำไมถึงต้อง ถึงต้องทำไมถึงเราต้องเล่นกับเราต้องสามารถปกติเราอยู่ป เออปสี่อ่ะเราสามารถเล่นกับปได้นะที่เราเราเล่นข้างล่างกับเล่นกับปได้แท้จริงอ่ะที่แบบ ไม่ไม่ไม่ได้เล่นแบบอันนี้นะไม่ได้ไม่ได้ใช้แบบไม่ต้องใช้คิดรีคอร์ดอ่ะเล่นได้เว้ยแบบ ที่ไม่ใช่มือถืออะเราเล่นแบบตามปกติได้แต่ว่าเครื่องเราโทรศัพท์เครื่องเรากับของเก่ามันก็พังไปแล้ว แล้วก็อย่างเงี้ยแล้วคือออกมาขึ้นไม่เราสามารถหาปอเล่นเล่นไม่ได้นะแต่ต้องรีคอร์ดทันนั้นอะรีคอร์ดได้เว้ย แต่ว่าแม่ผมไม่รู้เรื่องหรอกอะค่ะ อย่าบอก ใครก็ก็ได้ ก็ว่าเล่นไล่หลายวันหรอกเฮ้ยไม่ไม่บอกหรอกไม่บอกหรอกเล่นถ้าเล่นหลายวันเหรอ ก็ก็ไม่บอกหรอกกัน นึกไปว่าผมไม่ได้ผมมีผู้ติดตามเป็นหมื่นก็สามารถผมทำได้ คิว เอ เอวะ ทำไมมีได้ที่เขาบอกอ๋อเขาสามารถถามเพื่อนได้เว้ยอ๋อ ถ้าใครก็ก็ใครก็ก็สามารถวาดตัวเราก็ได้นะเพราะว่าเราไม่ว่างหรอกเหมือนกัน รู้ว่าทุกคนจะวาดสวยขนาดไหนฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แล้วก็ไม่ขี้เกียจวาดรูปแล้วก็ไม่ขี้เกียจเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วก็ คุณครูถามผมว่าทำไมถึงว่าทำไมคุณทำไมคุณครูถามคุณ คุณครูบอกว่าทำไมถึงไม่ลงคลิปอ่ะผมบอกว่าผมบอกว่าผมขี้เกียจอ่ะ ผมยังไม่ค่อยว่างเลย เนี้ย ถ้าใครอยากก็ได้กับผมก็มาก็รู้บอกก็ได้นะ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยนี่เลย ไม่เคยลงคลิปอะเออ มันวันนี้มันมีปัญหาใหญ่หน่อยนึงนะวันนี้แบบทุกคนจะกดติดตามก็จะกดออกผมเนี่ย เนี่ยเนี่ยโคตรขี้โอ้โห คือเราก็ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยกูไม่ลงก็ยังไม่ก็ยังมีธุระเยอะ ใครใครใช้วิธีไหนก็ใช้วิธีไหนฮะผมให้ผมมีผู้ติดตามกลับมาได้ไหม ปกติผมผู้ติดตามช่องปกติผู้ติดตามผมไป หนึ่งหมื่น จุด อะ เดี๋ยวนะหนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยเออหนึ่งสิบหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยนี่คือผู้ติดตามที่ของเก่าจะอยู่นี่แต่เนี่ยมันของใหม่ ถ้าใครช่วยผมวิธีผมให้หน่อยขอร้องเถอะ แต่ไม่ได้ร้องไห้แต่ว่าอยากรู้อะช่วยผมหน่อยวิธีหน่อยนั่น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 นะ นั่นนั่นนะถ้าจะไม่ช่วยผมมาผมจะตาย อืม โอ้โหก็ขอขอไปไปไปให้ผมถ่ายคลิปสั้นนะ ก็ขอไปรอลาก่อนนะขอไปรอกันรอกันบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะถ้าใครถ้ากดติดตามถ้าใครถ้าใครผมพาเล่นห้าร้อยวันถึงห้าร้อยวันหนึ่งพันวันผมจะถ่ายคลิปให้ดู ถ่ายแต่ที่ผมยังไม่ถึงนะ ผมไม่บอกหรอก โอเคบ๊ายบาย